ไม่ตลกอะ เห็นเขากินก็อยากกินไง คนท้องอ่ะยิ่งแบบยิ่งห้ามก็ยิ่งอยากกินอะไรเงี้ย กินไข่ตุ๋นกินไข่ต้มทุกวัน
ผมก็โง่นะฟ้องน้องฝนตกแกที่ผมจะดึงเต็นท์หนูออกห้องเนาะ เออก็เปียก ลืมไง
3 วันไม่ออกไปไหนเลย
สองมาขาดอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สตรองด้วยหนึ่งแดง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวติด
เป็น6แดงแล้ววันนี้
เดี๋ยวติดกระสองนึงอ่ะไป
คนดูไลฟ์เยอะนะ
เฮ้ย
แต่ว่าอย่างนี้ไม่ค่อยมีใครซื้อ
เอาติด
ใครก็ได้เอาหาไม้แยงให้หน่อยได้ไหม
มันยังไม่ได้ลงมาติดคานตรงนั้นหรอคานเกลืออ่ะ ไปเอาคนหน่อย
ไป
เหี้ยมันสะบัดโดนเล็บฉีกเลย เจ็บตัดซะก่อนที่มันจะเจ็บมาเร็ว
กองขอทวนก่อนเลย กองทวน
ตัดยังไงเนี่ย
แป๊บนึง
ตัดยังไงเนี่ย
ได้ละต้องละโอเค
สวัสดีทุกคนค่ะ
ใส่แบตมันก็ใส่แบตกลับ หัวออกไม่ได้นะ
เออ
อะไร
กล้องหรือเปล่า
โน้น้องพลอย
นี่การตัดเล็บอะไรวะเนี่ย
การตัดหนัง
เอามึงไม่มีการตัดเล็บแนะกูจะตัดยังไงเนี่ย
ก็ตัดทีละน้อยดีไหม
เหี้ยเลือดพุ่งเลยสัตว์
ลงข้าวลงปลาไปแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ลงหรอกอ๋อ
เออตัดสั้นละแค่นั้นละไม่มันหันไปนะ
เฮ้ยมีการตัดเล็บเหรอ เหี้ยมึงดูกูทำยังไง เหี้ยเล็บเมื่อกี้
มันเจ็บเป็น8 แดง8 แดง อีก2แดงหนูได้1เทา มีใครอยากปิดไหมคะ อีก2แดงเดี๋ยวขวัญไปไลฟ์ต่อหลังดีกว่า ขับรถดีๆนะพี่อ้อมเดินทางปลอดภัยนะ พี่โบ หนูกินได้นิดเดียวขวัญกินได้นิดเดียว กินข้าวได้นิดเดียว
ทำไมอ่ะปลอดภัย ขวานพัดลมหนูล่ะ
เดี๋ยวมาค่ะ
ร้อนมากนะหลานพัดลมอยู่ไหน
โอ้ยพี่พร
ขวานพัดลมหนูที่ไหนอ่ะ
อยู่รถพี่เต้ เดี๋ยวพี่เต้ขนมา
เออมีพัดลมนี่ใช่ไหมเออ
เอาแหนบดึงออกได้ไหม
พี่สายฝน
ใครมีแหนบบ้างอ่ะ
ค่ะ
เจมีแหนบไหม
พี่พร
อันนี้คีบถึงไหมเนี่ย
คิดถึงอ่ะอยากไปเจอจังเลย วันนี้ขวัญมีงานที่บ้าน